นี้นะครับก็เป็นในส่วนของบทที่ สิบห้า ตอนที่ สอง แล้วนะครับสำหรับอตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำตัวเว็บไซต์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบเข้าไปหาข้อมูลบ่อยๆนะครับ ซึ่งเป็น เว็บไซต์ที่ให้บริการทั้งตัววงจรและโค้ดนะครับสำหรับการพัฒนาบนตัว Arduino Nano อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ อ่านว่า Newbilly นะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ตัวลิงก์ที่เข้าไปใช้งานนะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ เอช ที ที พี เอส นะครับ newbilly dot com นะครับ tutorials นะครับ แล้วก็ Arduino Nano อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปนะครับเราก็เข้าไปตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ สังเกตว่านะครับแต่ละหัวข้อนะครับ จะเป็นตัว Arduino Nano อี เอส พี สามสิบสอง หมดเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ basic นะครับอันนี้นะครับ สมมุติว่าผมลองคลิกเข้าไปดูนะครับ เอาเป็นสักตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แต่เสียดายมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะวิธีการนะครับ ก็คืออาจจะต้องใช้ Google Translate นะครับในการแปลงนะครับ เป็นแบบนี้สำสำหรับคนที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะครับ ก็ จำเป็นที่จะต้องมาทำการแปลงนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ถึงยังไงก็ตามนะครับ สำหรับผมคิดว่านะครับ คนที่จะทำโปรเจกต์ต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะเอาโค้ดแล้วเอาวงจรของเขาไปต่อได้เลยครับ อย่างอย่างตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะ เข้าไปตรงหัวข้อ Arduino Nano อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ แอล อี ดี อาร์ จี บี นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะบอกตัวอุปกรณ์นะครับ ว่าจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ พร้อมทั้งนะครับ ตัวลายวงจรนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานะครับ แล้วก็ นะครับบอกโค้ดด้วยนะครับนี่นะครับโค้ดก็สามารถที่จะเข้ามา Copy โค้ดตรงนี้ได้ครับ คลิกปุ่มตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับก็กด Copy เข้า clipboard นะครับ แล้วก็ไปวางในตัว Arduino ไอ ดี อี ของเราได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวโปรเจกต์ต่างๆนะครับ สังเกตว่านะครับมีเยอะแยะเลยนะครับนะครับ เกี่ยวกับตัว robot car นะครับที่ใช้ตัว Arduino Nano อี เอส พี สามสิบสอง เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูลิงก์ได้นะครับนี่นะครับเขาก็จะบอกว่ามีเครื่องมือเครื่องไม้อะไรบ้างที่จะต้องเตรียมนะครับ แล้วก็อาจจะต้องทำยังไงนะครับ ต่อกับตัว Arduino Nano อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ จะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เป็นแบบนี้นะครับครับ อีกทั้งก็ยังมีโค้ดให้เราด้วยนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถที่จะ Copy ไปได้นะครับนะครับ แล้วก็ลองทำตามที่เขาบอกนะครับนะครับ เอายกตัวอย่างอีกสักนิดนึงครับ อันนี้ Soil Moisture Sensor นะครับ ก็คือตัวเซนเซอร์ที่ใช้ตรวจจับอุณหภูมิ เออความชื้นในดินนะครับ อ่า ลองดูสักอันนึงก็ได้นะครับ อันแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น basic นะครับนี่นะครับ ก็ใช้ได้ สอง เบอร์นะนะครับ recommend ก็คืออยากให้เราใช้อันนี้นะครับ ไม่อยากให้ใช้ตัวนี้ เพราะว่าสนิมมันจะขึ้นง่ายนะครับ ก็ให้มาใช้ตัวที่เป็นแบบ capacitive นะครับ soil moisture sensor ดีกว่านะครับ เป็นต้นนะครับ อันนี้ผมก็อ่านดูนะครับ แล้วก็แปลมาอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นสนิมง่ายนะครับ เขาก็จะบอกเรานะครับ ให้ใช้เป็นแบบนี้นะครับ ต่อวงจรต่อแบบนี้ โค้ดมาเอาตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วผลการทดลองที่ได้มันจะต้องหน้าตาแบบนี้นะ อย่างเงี้ยครับ นะครับ เราก็สามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้งานได้ครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ลองมาดู อ่า หัวข้อที่สองนะครับ ของ Soil Moisture Sensor นะครับ อันนี้ก็น่าจะไปควบคุมปั๊มน้ำนะครับ นะครับ จากเดิมเนี่ยเราต่อแค่ตรงนี้ถูกไหมครับ ก็จะต่อเข้ารีเลย์นะครับ แล้วไปควบคุมปั๊มน้ำนะครับ เป็นแบบนี้ โค้ดก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ เราก็สามารถที่จะมาศึกษาได้ครับ ในนี้ก็จะเป็นตัว Arduino Nano อี เอส พี สามสิบสอง ทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ มอเตอร์ เซนเอ่อ motion โทษทีนะครับ ไม่ใช่มอเตอร์ motion sensor อ่ะ เป็นยังไงนะครับ เราก็เข้ามาดูนะครับ อ่ะ อันนี้ตัว พี ไอ อาร์ sensor นะครับ ต้องซื้อ เบอร์นี้นะ เอช ซี เอส อาร์ ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่ครับ สามารถปรับอะไรได้บ้างนะครับ นี่ครับ detection length นะครับ ปรับระยะใกล้ไกลนะครับ นะครับ เป็นแบบนี้ครับ บางอันก็จะมีคลิปวิดีโอสอนบน YouTube ให้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็ลักษณะการต่อวงจรต่อแบบไหนนะครับ นะครับ แน่นอนที่สุดนะครับ ก็มาเอาโค้ดได้ตรงไหนนะครับ นะครับ ผลการทดลองจะต้องเป็นยังไงนะครับ เขาก็จะมีเขียนไว้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้ ลองดูอีกสักตัวอย่าง อันนี้เป็นตัว จี พี เอส นะครับ อันนี้เป็นตัว จี พี เอส นะครับ โมดูล จี พี เอส ของเรานะครับ จะซื้อเบอร์อะไรนะครับ มันก็มีบอกหมดเลยนะครับ ต่อแบบไหน นะครับ ต่อเข้าขาอะไรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ โค้ดมาเอาตรงนี้นะครับ ก็ Copy มานะครับ นะครับ ผลที่ได้นะครับ จะต้องเป็นแบบไหนนะครับ โหลด Library ตัวนี้ก่อนนะ นี่นะครับ เราก็ต้องมาดูนะครับ นะครับ แล้วก็ทำการทดลองตามที่ โค้ดเขาบอกมาในนี้เลยนะครับ ก็จะ เป็นประโยชน์มากสำหรับคนที่อาจจะพัฒนางานต่อ นะครับ หลังจากดูคลิปของผมแล้วนะครับ ตั้งแต่บทที่หนึ่งจนถึงบทที่สิบสี่ ใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะมาดูตรงนี้ ผมคิดว่า สามารถที่จะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็คือต่อกับ เอส ดี card module นะครับนะเพื่อบันทึกข้อมูลนะครับ บางทีต้องการเก็บเป็น log file ไม่ต้องการโยนไว้บนคลาวด์นะครับนะครับ ก็ต่อแบบไหนนะครับ ซื้อเบอร์อะไรมา เราโค้ดก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาโค้ดไปใช้งานได้นะครับ ให้ พิมพ์ข้อความที่ชื่อว่าตัวนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ข้างในข้อความอยากจะให้ขึ้นคำว่าอะไร เราก็สามารถที่จะ ใส่เข้าไปได้นะครับ ในกรณีที่เป็นตัวโมดูล อ่า เอส ดี card นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ มาดูจอยสติ๊กบ้างนะครับจอยสติ๊กนะครับควบคุม servo motor แล้วกันนี่นะครับ เราก็ สามารถเดาๆได้นะครับ ดูรูปวงจรนะครับ ดูแล้วก็เดาได้ว่าเออมันใช้ทำงานอะไรนะครับ โค้ดอยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะสะดวกสบายมากนะครับ ผมก็จะเข้ามาดูบ่อยๆนะครับ มันก็จะคอยอัปเดตนะครับ คนที่รับผิดชอบ ตัวเว็บไซต์เนี่ยก็จะคอยอัปเดตโปรเจกต์ใหม่ๆ ให้เราอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมก็จะชอบนะครับ อันนี้การปิดเปิดประตูนะครับนี่นะครับ ระบบปิดเปิดประตูใส่ password ด้วยนะครับ โดยใช้ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์อ่า Arduino Nano อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างนะครับ แล้วโค้ดมีอะไรบ้างนะครับ เราก็เข้ามาดูได้ เป็นแบบนี้ครับ ค่อนข้างที่จะ สะดวกแล้วก็มีประโยชน์มากเลยนะครับสำหรับตัวเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ นี่อินฟราเรดนะครับ ตัวนี้ detect ไฟนะครับ flame sensor นะครับนี่นะครับ เราก็สามารถที่จะ เขามีบอกหมดเลยนะครับ เราจะต้องซื้อเซ็นเซอร์เบอร์อะไรนะครับ นี่นะครับ รายการอุปกรณ์นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ แล้วก็ นี่บอกแนะนำเบื้องต้นด้วยนะครับ นะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ตัวโค้ดนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ เอามา apply ในงานของเราได้นะครับ Sound Sensor นะครับ Wi-Fi นะครับ นี่นะครับ นะครับ เราก็สามารถที่จะ เอามาได้ตัว ไอ โอ ที นะครับ นี่นะครับ หมวด ไอ โอ ที ตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่นะครับ นะครับ Control แอล อี ดี ผ่านเว็บนะครับ ลองเข้าไปดู จริงๆ แล้วตรงนี้เราเคยทดลองกันไปแล้วนะครับ นะครับ ผมก็มาเอาจากตรงนี้แหละครับ นะครับ เป็นแบบนี้นะ อันนี้โค้ดนะครับ เนี่ยครับ เราก็สามารถที่จะ control ปิดเปิด แอล อี ดี ของเราได้นะครับผม อันนี้ก็ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ นี่ครับ การหลบหลีก สิ่งกีดขวางนะครับนะครับ เซ็นเซอร์หลบหลีกสิ่งกีดขวางลองเข้าไปดูนะครับ เราก็ นี่นะครับ ต่อแบบไหนนะครับนะครับโค้ด เป็นยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับก็โค้ดเขาพูฟแล้วนะครับว่าไม่มี error นะครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะเอาโค้ดตรงเนี้ยไปใช้งานได้เลยนะครับนะครับ แต่ถ้าเอาไปสอนเอาไปอะไรนะก็ให้เครดิตเขานิดนึงนะครับ อันนี้ผมก็มาเฉลยเลยนะครับว่า แหล่งข้อมูลของผมนะครับ มาเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยมาเอาจากตรงไหนนะครับ ผมก็มาเอาจากตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น แอล อี ดี Matrix นะครับ บางตัวผมก็ยังไม่ได้สอนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นทุกท่านก็สามารถที่จะเข้ามาต่อยอด งานของท่านได้เองเลยครับ อันนี้สำหรับโชว์เป็นตัวอักษรต่างๆนะครับ นี่ครับ เราก็จะต่อยังไงนะครับ เขาก็จะบอกไว้หมดเลยนะครับ โอ้ดีมากเลยนะครับ จริงๆแล้วอ่ะนอกจากตัว Arduino Nano อี เอส พี สามสิบสอง แล้วนะครับ ก็ยังมีในส่วนของ Raspberry Pi นะครับ แล้วก็ อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ แล้วก็มีตัว Arduino นะครับนะครับสามอีก สาม ตระกูลนะครับ Microcontroller อีก สาม ตระกูลที่มีลักษณะงานโปรเจกต์คล้ายๆแบบนี้นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับในส่วนของ Raspberry Pi นะครับนะครับ เราก็จะมีตัวงานต่างๆ เต็มไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัว Raspberry Pi Basic นะครับ จะต้องติดตั้งอย่างไรนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีบอกไว้หมดเลยนะครับนะครับ โค้ดเป็นแบบไหนนะครับ โปรเจกต์มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ Fade แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้นะครับ จะต้องใช้โค้ดอะไรบ้างเนี่ยครับ ก็จะมีทั้งตัว Raspberry Pi นะครับ มี อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ ตัว Node เอ็ม ซี ยู ของเรานะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาดูโปรเจกต์ได้ แล้วก็มีทั้งตัว Arduino นะครับ เท่าที่ผมเข้าใจน่าจะเป็น Arduino Nano นะครับ นี่อาจจะเป็นรุ่นน้องของ Microcontroller ตัว Arduino Nano อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ก็จะเป็นรุ่นรุ่นประหยัดเงินมากกว่านะครับ แล้วก็แน่นอนว่าประสิทธิภาพก็อาจจะยังสู้ตัวที่เราใช้เรียนใช้สอนไม่ได้ แต่ราคาก็จะถูกกว่าเยอะเลยนะครับ ตัว Arduino Nano ธรรมดานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ก็ลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะครับ ต่อยังไงบ้างนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าตาเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ก็จะง่ายต่อการที่จะเข้าไปดูโปรเจกต์นะครับ แล้วก็แบ่งเป็นหมวดหมู่อย่างชัดเจนนะครับถ้ามีอะไรใหม่ๆนะครับ มันก็จะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะเข้ามาเก็บข้อมูลตรงนี้บ่อยๆนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเว็บไซต์ที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับนะครับ โปรเจกต์มีเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอตัวเว็บไซต์นะครับ ชื่อ Newbilly นะครับ ถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ต้องขอโทษด้วย newbilly dot com นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ สนุกกับการใช้งานตัวเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ